วันนี้จะทำการผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เอามันหมูใส่ก่อนเนาะ ไป จากนั้นก็เอาเนื้อหมูของเราตามไปนะคะ จะผัดให้สุกเลย ผัดให้สุกก่อนค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เอาพริกกระเทียมของเราลงไปเลย วันนี้ไม่ได้เยอะอะไร มีใส่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าลูกสาวทานด้วย หอมค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ฟังเสียงด้วย <laughs> จังหวะนี้โบ๊ะน้ำปลาลงไปจ้ะ เริ่มปรุงได้เลย อ่า อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะคะ มีก็ใส่นะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ สูตรใครสูตรมัน โบ๊ะน้ำมันหอยลงไป บ้านนี้มีอะไรใส่ไปหมดเนาะ <laughs> ฝาเขียวนะคะ นิดหน่อย ขาดไม่ได้เลยนะ ผงนัวของเรา โบ๊ะลงไป ผัดเปรี้ยวหวานต้องมีน้ำตาลหน่อยเนาะ ใส่ลงไป เปรี้ยวหวานแตงนะ แตงกวาจากสวนเรา โบ๊ะลงไป แตงไปแล้ว แล้วก็มาใส่มะเขือเทศของเราลงไปเลย ต้นหอมด้วย คนให้เข้ากันจ้า โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานแตงกวาของเราแบบบ้านๆ original เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาชิมด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ